ตาอ่ำตกใจหมดตั้งแต่ว่าผี ตาอ่ำขี้เมาประจำหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านรู้จักกันดี ถึงเรื่องราวอันแสนสุดเศร้า ที่เมื่อครั้งตาอ่ำเคยมีครอบครัว ตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ในคืนหนึ่ง ได้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านตาอ่ำ ที่วันนั้นตาอ่ำไม่อยู่บ้าน จนทำให้ลูกเมียของแก ถูกไฟคลอกพร้อมกันทั้งคู่ จนทำให้ตาอ่ำเสียใจ และกลายเป็นขี้เมามาจนทุกวันนี้ ช่วงเช้าของวันธรรมดา ก๊อฟได้เข้ามาดูสวน และทำการหาปลาริมคลอง ตามความถนัดที่เคยทำ ซึ่งการอยู่กินของก๊อฟ ก็จะหากินง่ายๆแต่ละวัน ที่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และทำหน้าที่ดูสวนกับพ่อ ที่เป็นอาชีพหลักของครอบครัว และเก็บผลผลิตมาขายต่อไป โดยในทุกเย็น หลังจากตัดกล้วยในสวน ก๊อฟกับพ่อจะเดินทางกลับบ้าน โดยรถอีแตนของครอบครัว ที่ใช้ลำเลียงขนของต่างๆไอ้ก๊อฟ พรุ่งนี้เราต้องมานอนเฝ้าสวน วันนี้ข้าเดินดูกล้วย มีคนแอบเข้ามาขโมย ขโมยที่ไหนพ่อ มันถึงกล้ามาสวนเรา โดยสวนของกอฟ ก็มักจะถูกขโมยเป็นประจำ จากผู้คนที่ไม่หวังดี พ่อของก๊อฟจึงต้องมานอน เพื่อเฝ้าดูสวนในวันพรุ่งนี้ ในช่วงประมาณ3 ทุ่ม ทั้งคู่ก็มาถึงตลาด ที่เป็นพื้นที่ส่งของ ที่มีแม่ค้ามารับซื้อโดยตรง ซึ่งการทำงาน ก็แล้วเสร็จทุกๆขั้นตอน ที่เหลือแค่เดินทางกลับ พร้อมกับเงินที่ขายของได้ ซึ่งเส้นทางเข้าหมู่บ้าน ก็จะเป็นบรรยากาศพื้นป่า ที่หมู่บ้านจะอยู่ลึกออกไป และทำให้บรรยากาศชวนวังเวง แต่ในขณะนั้น ทางพ่อก๊อฟก็จอดรถริมทาง พร้อมกับเรียกชื่อของตาอ่ำที่เป็นขี้เมาในหมู่บ้าน เพื่อรับขึ้นรถกลับทุกครั้ง แต่เมื่อก๊อฟได้มองดู ก็ไม่มีคนได้ขึ้นมา ที่ทำให้ก๊อฟเข้าใจ ว่าตาอ่ำคงไม่ได้ขึ้นมาด้วย เช้าของวันต่อมา ก๊อฟก็ตื่นขึ้นมาทำงาน ที่จะต้องเข้าสวนกับพ่อ ตามปกติของก๊อฟทุกวัน แต่ในวันนั้น พ่อของก๊อฟได้ป่วยกระทันหัน และมีแม่คอยเฝ้าดูแล ที่การเฝ้าสวนวันนี้ คงต้องเป็นแค่ก๊อฟเพียงคนเดียว โดยตลอดทั้งวัน ก็ไม่ได้มีงานมากมาย เพราะกล้วยเพิ่งตัดไปขาย จึงทำให้งานของกอบ เพียงแค่ดูความเรียบร้อยภายในสวน เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาขโมยของ ซึ่งในทุกครั้ง การนอนเฝ้าสวนจะเป็นหน้าที่ของพ่อ ที่ก๊อฟจะมาด้วยเป็นบางครั้ง แต่การนอนในค่ำคืนนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ต้องนอนคนเดียว เวลาผ่านมาในช่วงเย็น ที่ก๊อฟตรวจดูความเรียบร้อย และเดินถางหญ้าไปในสวน ที่เป็นงานที่ทำในวันนี้ ซึ่งอีกไม่นาน ท้องฟ้าคงจะมืดสนิท ที่ก๊อฟคงรีบเตรียมตัว เพื่อนอนเฝ้าสวนในคืนนี้ เวลามาถึงในช่วงค่ำ ที่ก๊อฟยังคงนั่งเล่น
เครื่องบินเที่ยวพิเศษของการบินไทย
เพื่อดูทีวีด้านใน
ซึ่งเดินทาง
และรอให้ง่วงค่อยเข้านอน
เมื่อเวลาประมาณ 17:50 น.นะคะได้บรรทุก
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบ
ผู้เสียชีวิตนะคะทั้งผู้โดยสาร
ก็เป็นป่าล้อมรอบสวน
นักบินและลูกเรือรวมทั้งสิ้น
และโดยรอบไม่มีบ้านคน
19 ราย เดินทางมาถึงสนามบิน
ที่ทำให้เริ่มดึก ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบๆดูน่าวังเวงยังไงชอบกล แต่ในค่ำคืนนั้น ที่เมื่อก๊อฟได้มองออกไป ก็ได้เห็นร่างของชายแก่ ที่ดูจากท่าทาง คงจะเป็นตาอ่ำขี้เมา ที่คงเดินผ่านเข้าไปในหมู่บ้าน แกเดินไกลมาถึงนี่เลย สงสัยคงจะเมาน่าดู แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้ก๊อฟต้องตกใจ ที่ตาอ่ำมายืนท้ายรถ ซึ่งไม่ทราบว่ามาแต่เมื่อไหร่ ตาอ่ำ แกจะกลับหมู่บ้านเหรอ ซึ่งเมื่อก๊อฟได้พูดถามไป ตาอ่ำก็ได้แค่ยิ้มมุมปาก ที่ดูแล้วคงจะเมามาก และเดินหลงเข้ามาแน่ๆ แต่เมื่อละสายตาไม่นาน ทางตาอ่ำก็ได้หายไป ที่การนั่งอยู่ตรงนั้น เป็นไปได้ยากที่จะทำได้ จนทำให้ก๊อฟขนลุกไปทั้งตัว เมื่อได้เจอเช่นนั้น จึงทำให้ก๊อฟไม่อยากนอน และเลือกจะเดินทางกลับบ้าน ที่อยู่ห่างออกไป5 กิโล ซึ่งการออกมา ก็ต้องผ่านกับป่าริมทาง บวกกับบรรยากาศมืดสนิท ที่ยิ่งทำให้ดูวังเวง และขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่สิ่งที่ก๊อฟรู้สึกได้ ถึงเสียงเท้าที่วิ่งตามหลังมา ที่เป็นเสียงวิ่งของบางสิ่ง และดังไกลเข้ามาเรื่อยๆ และสิ่งที่อยู่ด้านหลัง คือร่างของตาอ่ำ ที่วิ่งใกล้กลับมาถึงรถ และมีรูปร่างที่หักบิดเบี้ยว แต่ด้วยความตกใจ ก็จึงเร่งเครื่องยนต์หนี ที่ความคิดในตอนนั้น ต้องกลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด เมื่อมาถึงบ้าน ทุกคนก็ต่างตกใจ ที่ก๊อฟมีอาการตัวสั่น และพูดคุยอย่างคนไร้สติ เมื่อตั้งสติได้ ก๊อฟก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ที่พ่อแม่ได้มองหน้า คล้ายกับรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งในช่วงบ่าย ที่ก๊อฟได้ไปเฝ้าสวนกล้วย ชาวบ้านก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า จึงเดินเข้าไปดูในป่า ก็พบว่าเป็นร่างตาอ่ำ ที่คาดว่าอาจจะตกต้นไม้ และคงจะเกิดมาแล้วหลายวัน และเหตุการณ์ที่เจอตาอ่ำ ตั้งแต่พอรับแกกลับบ้าน ก็คงเป็นวิญญาณไม่รู้ตัว จึงคงเดินวนเวียนไปมา ตามปกติที่เคยทำ จนชาวบ้านมาพบร่างแก และประสบการณ์ของกอฟ ก็ทำให้การนอนคนเดียว ที่จะมานอนสวนยามใด ต้องมีคนมานอนเป็นเพื่อนหนึ่งคน เพราะสิ่งที่เจอนั้น ทางก๊อฟจะไม่มีวันลืม